สำหรับใครที่กำลังเตรียมสอบ TOEIC เรารู้สึกอุ้ยตื่นเต้น ข้อสอบ TOEIC Listening ทำไมยากจังเลยนะคะ พี่เล็กจะมาพูดภาพรวมของข้อสอบ TOEIC Listening คร่าวๆ ให้เราฟังก่อนนะคะว่ามันเป็นยังไง จริงๆแล้วมันมี pattern ของมัน ถ้าเกิดว่าเราได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆ tips ต่างๆ ก่อนไปสอบเนี่ย มันจะทำให้เราทำข้อสอบได้อย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้น แล้วคะแนนเนี่ยจะ up ขึ้นได้ไม่ยากเลยนะคะสำหรับ TOEIC Part listening ทำไมพี่เล็กถึงพูดแบบนี้ เพราะว่าจริงๆ แล้วทักษะการฟังในบรรดา สี่ ทักษะฟังพูดอ่านเขียนเนี่ย ฟังเป็นทักษะที่มนุษย์ทุกคนเลยนะคะ จะพัฒนาได้เร็วที่สุด อย่างตอนเราเด็กๆ เนี่ยเราสังเกตดู ถ้าเกิดว่าตอนเราเด็กเราอาจจะสังเกตไม่ได้เนอะเราลองสังเกต หลานเราหรือว่าลูกเรานะคะ ที่กำลังฝึกพูดภาษาไทยนะคะ สิ่งแรกที่เขาได้คือฟังก่อน เขาจะฟังเรารู้เรื่องนะคะ เช่นสมมติว่าเราอาจบอกเขาว่าให้เขายกมือขึ้น หรือว่าให้เขาบ๊ายบายส่งจุ๊บอะไรพวกเนี้ย เขาจะทำได้ก่อนก่อนที่เขาจะพูดได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของการฟังเนี่ย มนุษย์ทุกคนเลยได้ก่อนเป็นอันดับแรก อ่านเขียนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่ามันจะได้ตอนที่เราไปเรียนในโรงเรียนแล้ว ฟังเนี่ยเป็นทักษะที่พัฒนาได้เร็วที่สุดจริงๆนะคะสำหรับทุกคนเลย ใครมีเวลาน้อยมีเวลาเตรียมตัวไม่กี่เดือน พี่เล็กอยากให้เราเน้น TOEIC part ที่เป็น listening นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้ฟังภาษาอังกฤษ สองถึงสาม ชั่วโมงทุกวันติดต่อกันเป็นเดือนเนี่ย รับรองคะแนนขึ้นแน่นอน แต่ก่อนนะคะ พี่เล็กก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าทักษะการฟังเนี่ยจะเป็นทักษะที่พัฒนาได้เร็วได้ง่ายที่สุด เพราะว่าพี่เล็กก็เป็นเด็กอ่านชอบอ่านเขียนมาก่อนได้ top ระดับเลยถ้าเป็นอ่านเขียนเนี่ย แต่ฟังพูดเนี่ยขี้อายไม่ชอบแล้วก็ฟังไม่ออก แต่ทีนี้พอพี่เล็กได้ลองฝึกจริงๆ ลองฝึกฟังติดต่อกันเป็นเดือนๆวันละหลายๆชั่วโมงเหมือนตอนที่เราฝึกภาษาไทยนั่นแหละ ปรากฏว่าใช้เวลาสั้นกว่าการเพิ่มคะแนน part อื่นๆนะคะ แล้วก็ทุกคนเลยเป็นแบบนี้หมดนะคะ ก็คือเรื่องของการฟังเนี่ยใช้เวลาในการพัฒนาน้อยกว่าทักษะอื่นๆจริงๆค่ะ ทีนี้ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในแต่ละ part ของ listening นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย สี่ part ย่อยด้วยกัน พี่เล็กจะให้เราดูว่าหน้าตาข้อสอบของแต่ละ part เป็นยังไง อะไรบ้างที่เราควรรู้ มาเริ่มจาก part ที่หนึ่งกันนะคะ ซึ่งเป็น photograph นะคะ มาดูกันเลยค่ะ Part แรกนะคะ เกี่ยวกับรูปภาพเนี่ยมีทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกัน เพราะฉะนั้น part แรกเนี่ยสั้นมากๆ มีแค่ สิบ ข้อ เขาก็จะมีรูปภาพให้เราทั้งหมด สิบ รูปนะคะ แล้วก็ให้เราฟัง choice A B C D ว่า choice ไหนเนี่ยตรงกับรูปภาพมากที่สุด พี่เล็กมีตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็มาดู question ที่หนึ่งนะคะคำถามที่หนึ่งด้วยกันนะคะ เขาก็จะมีรูปภาพแบบนี้นะคะ เป็นภาพขาวดำนะคะ ในข้อสอบจริงก็จะเป็นภาพขาวดำแบบนี้นะคะ ให้เราดู ก็ปรากฏว่าเราเห็นอะไรบ้าง เทคนิคการทำของพี่เล็กก็คือ พยายามคิดถึงคำศัพท์ในรูปภาพให้ได้มากที่สุด แต่เราต้องรู้ว่าหลักๆองค์ประกอบของรูปภาพเนี่ยคืออะไร คำศัพท์ในที่นี้พี่เล็กขอแบ่งเป็นสามหมวดด้วยกันนะคะ หมวดแรกคือคำนาม หมวดที่สองคือคำกริยา แล้วก็หมวดที่สามคือสถานที่นะคะ พยายามคิดถึงสามสิ่งนี้ในแต่ละรูป เพราะฉะนั้นจะบอกไว้เลยว่าข้อสอบ part แรกเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องเก่ง grammar นะคะ เรารู้คำศัพท์เป็นคำๆเนี่ยเราทำข้อสอบได้ละนะคะ ยังไม่ได้เช็ค grammar ยังไม่เช็คการจับใจความยังไม่เช็คเรื่องอะไรเลย นอกจากคำศัพท์นะคะ โดยที่เดี๋ยวเราจะเรียนกันว่าคำศัพท์ TOEIC เนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้าง ตอนนี้มาดูข้อนี้กันก่อนนะคะ เห็นในรูปไหมมีอะไรบ้าง เอาภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ ช่วยกันตอบเร็ว คอมพิวเตอร์เนาะชัดมากเลยนะคะ เรียกรวมกันก็เรียกคอมพิวเตอร์ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าเรียกแยกชิ้นส่วนนะคะ ที่เราพิมพ์พิมพ์พิมพ์นั้นเรียกว่าอะไรนะ คีย์บอร์ดถูกต้องนะคะมันเราเรียกทับศัพท์กันอยู่แล้วเนาะ ส่วนหน้าจอล่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร สกรีนก็ได้ มอนิเตอร์ก็ได้นะคะเอ่อ TOEIC ออกทั้งสองคำเลย เห็นไหมเราต้องรู้คำศัพท์เนาะ แค่รู้เป็นคำๆนะ เดี๋ยวเราจะทำข้อสอบได้ละนะคะ อ่ะ เห็นอะไรอีก ไม่ได้มีชัดๆแค่คอมพิวเตอร์เนอะในรูปนี้ มีอีกมีอะไรอีกอย่างหนึ่งที่ชัด ผู้หญิงใช่ไหมคะ ผู้หญิงเราจะเรียก a woman ก็ได้ the woman ก็ได้ หรือว่า she ก็ได้ คือเขาผู้หญิงนะคะ เห็นอะไรอีกไหมคะในรูปที่เป็นคำนาม พยายามช่วยกันมอง มีโคมไฟเนาะ มีโคมไฟ โคมไฟภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร lamp นะคะ ถูกต้องนะ L A M P lamp นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นโคมไฟตั้งโต๊ะนะคะ พอเป็นโคมไฟตั้งโต๊ะโต๊ะ โต๊ะทำงานเราเรียกว่าอะไร desk ใช่ไหมคะ desk นะคะ ก็เป็นเรียกรวมกันนะคะ โคมไฟตั้งโต๊ะก็จะเป็น desk lamp นะคะ โอเค ได้โคมไฟไปละ มีอะไรอีก ในรูปเห็นอะไรอีก อะไรนะ เก้าอี้นะคะ ผู้หญิงเขานั่งเก้าอี้อยู่นะคะ จะเรียกว่าอะไรดี chair ก็ได้นะคะ เห็นอะไรอีกไหม แว่นตา อ่า เล็กๆอยู่ตรงนั้นนะคะ แว่นตาภาษาอังกฤษคือ เออ glasses ก็ได้ eye glasses ก็ได้นะคะ มีอีกไหมคะ ก็จะมีเหมือนกระดาษสีขาวๆเนาะ ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะคะ กระดาษก็ paper ใช่ไหมคะ ส่วนสมุดโน้ตนะคะ ก็เรียกว่า notebook ที่เราชอบเรียกไอ้เจ้าตัวคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนั่นแหละ แต่จริงๆฝรั่งเขาเรียกอะไร ถ้าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็เรียกแล็ปท็อปนะคะ โอเค อ่ะ คราวนี้ลองนึกคำกริยาให้พี่เล็กหน่อย พอดีมีผู้หญิงนั่งอยู่นะคะ ผู้หญิงสามารถทำกริยาต่างๆ ได้หลายอย่างด้วยกัน อ่ะ ลองดูเขาทำอะไรบ้าง ลองคิดดู ทำงานอ่ะทำงานทำงานเนี่ยเป็น verb ที่ดีมากเลย เพราะว่าจริงๆแล้วคนออกข้อสอบ TOEIC เนี่ยอาชีพเขาคืออะไร อาชีพเขาคือคนออกข้อสอบ TOEIC ใช่ไหมคะ เขาไม่ได้มีอาชีพเป็นพนักงานก่อสร้างหรือว่าเป็นวิศวกรหรือว่าเป็นเฉพาะทางด้านใดด้านหนึ่งที่ TOEIC เอามาออก เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเขาดูไม่ออกว่าคนคนนี้ทำอะไรอยู่นะคะ เขาก็จะใช้คำว่า working นะคะทำงานเป็น general ที่สุดทั่วไปที่สุดนะคะ อันนี้กำลังทำงานอยู่ เราจะไม่ใช้คำว่า work เฉยๆเนาะ เราจะต้องทำเป็น present continuous นะคะ ก็จะเป็น is working นะคะ เช่น she is working with a computer นะคะ นี่แต่งเป็นประโยคละนะคะ หรือว่า the woman a woman ก็ได้นะคะ is working with a computer อย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเค work ก็ได้ อะไรได้อีกไหมลองดูสิ ผู้หญิงคนนี้ทำอะไรได้อีก นอกจากทำงาน ถ้าสมมติแยกชิ้นส่วนประสาทสัมผัสของเขา แค่ตาเขาทำอะไร มอง อ่ะ มองดูคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าจ้องไปที่ก็อาจจะเป็น looking at นะคะ ก็จะเป็น she is looking at the computer หรือว่า the monitor หรือว่า the screen ก็ได้นะคะ เห็นอะไรอีก verb คำกริยา ไม่แน่ใจว่าพิมพ์หรือเปล่า เออคนออกข้อสอบเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนเรานะคะ ก็อาจจะเป็น typing หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่มี choice อื่นที่เอ่อถูกต้องแล้วก็อาจจะเป็น she is typing ก็ได้ อ่ะ เรานึกได้ประมาณนี้ สถานที่ช่วยพี่เล็กหน่อย สถานที่ที่นี่ที่ไหน พอได้ไหมห้องอะไรก็ไม่รู้เนาะ แต่ไม่น่าจะเป็นห้องครัวอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ห้องทำงานพอได้ไหมเออ พอได้ ห้องทำงานภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร อาจจะเป็น office ก็ได้นะคะ workplace ก็ได้ที่ทำงานนะคะ แต่เราไม่แน่ใจ อ่ะเราก็ list คำศัพท์ในหัวไว้ประมาณนี้นะคะ ถามนักเรียนหน่อยว่าถ้านักเรียนเป็นคนออกข้อสอบ TOEIC นะคะ นักเรียนจะออกอะไรเป็นคำตอบที่ถูกต้อง พี่เล็กให้เลือกนะ ระหว่างอ่ะคอมพิวเตอร์กับแว่นตา คิดว่าข้อที่ถูกจะพูดถึงอะไร เออคอมพิวเตอร์เนาะเพราะอะไร มันค่อนข้างใหญ่ มันเป็นรูปที่ชัด เขาถามว่ารูปรูปนี้นะคะ น่าจะตรงกับ choice ไหนมากที่สุด เพราะฉะนั้นเขาต้องเอารูปที่มันใหญ่ๆหน่อยในรูป อาจจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนั่นแหละ มันจะออกข้อสอบนะคะอาจจะเป็น หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าแว่นตาเนี่ยสังเกตมามันประมาณเท่าไหร่ ห้าเปอร์เซ็นต์ในรูปได้ใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะเอาคำศัพท์คำนี้มา แล้วพยายามแต่งให้เป็นประโยคที่ผิด เพราะฉะนั้นถ้าเห็นได้ยินคำว่า glasses นะคะ มันอาจจะไม่ได้บอกว่าอยู่บนโต๊ะ is on the desk อย่างนี้ไม่ใช่ แต่มันจะไปเป็นอย่างอื่นนะคะ แต่มีคำว่า glasses มาแกล้งเรานะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเน้นที่ภาพใหญ่ ๆ ที่เราเห็นนะคะ มักจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง อ่ะ มาดูกันเขาให้ choice อะไรบ้าง A The woman is wearing glasses. B. There is a note on the keyboard. C. The woman is facing the monitor. D. There is a lamp above the computer. ตอบข้ออะไร A B C D C อ่า เก่งมาก เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือถูกทั้ง woman ถูกถูกทั้ง monitor นะคะ facing เราอาจจะนึกไม่ถึงจริงๆ แต่ว่าพอเราได้ยินแล้วเนี่ย เราเอ้ย ใช่นะคะ face ปกติเรารู้ว่าแปลว่าหน้าใช่ไหมคำนาม ถ้าเป็นคำกริยาแบบนี้ก็คือเผชิญหน้า เขาอาจจะไม่ได้ใช้คำว่า looking at เหมือนที่เราคิดนะคะ เขาใช้ facing ซึ่ง TOEIC ออก verb ตัวนี้บ่อยเหมือนกันนะคะ face นะคะ ใช้กับคอมพิวเตอร์ก็ได้ camera ก็ได้ ก็เผชิญหน้ากล้องแบบนี้ก็ใช่นะคะมาดูข้อ A กันก่อน ข้อ A บอกว่า the woman is wearing glasses อันนี้เป็นตัวอย่างที่พี่เล็กบอกนะคะว่าเขาจะเอา glasses มาออกเป็น choice นี่แหละ แต่ว่าไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง เพราะอะไร มันเป็นแบบเล็กมากๆเลยในรูปนะคะ เขากลัวว่าถ้าเราปราดตาดูแป๊บเดียวเนี่ย เราจะมองไม่เห็นแว่นตานะคะ เขาจะไม่มาออกเป็น choice ที่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ A ไม่ใช่ พอมาดูข้อ B there is a note on the keyboard นะคะ โน้ตก็เช่นเดียวกัน เราเห็นไหมมีโน้ตอยู่นะ ติดอยู่ที่สกรีนนะคะ หรือว่าหรือว่า monitor ไม่ได้ติดอยู่ที่คีย์บอร์ด เห็นไหมล่างล่างซ้ายของหน้าจอนะคะ มันก็จะเป็นคำตอบที่ผิดนะคะ เพราะมันเล็กมากจริงๆเลยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ได้มั้งเนาะในรูปนะคะ พอมาข้อ D dog นะคะ there is a lamp above the computer นะคะไอ้เจ้าโคมไฟเนี่ยก็เล็กจริงๆ ตอนที่เรานึกถึงคำนามเนี่ย เรานึกถึงคอมพิวเตอร์ก่อนกับ woman ก่อนใช่ไหมคะ เรายังไม่นึกถึงไอ้โคมไฟเพราะว่ามันเป็นอันเล็กๆอยู่ตรงนี้ประมาณเท่าไหร่ดีอะ แปดเปอร์เซ็นต์แล้วกันเนาะ แปดเปอร์เซ็นต์ของรูปภาพนะคะ ก็ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง เพราะอะไรเขาบอกว่ามีโคมไฟเนี่ยอยู่เหนือคอมพิวเตอร์นะคะ แต่จริงๆแล้วคืออยู่ข้างๆกันนะคะ ไม่ได้อยู่เหนือนะคะ ผิดที่ above นะคะ โอเค ข้อสอบ part แรกจะเป็นประมาณนี้ เราดูอีกรูปหนึ่งกันค่ะ